สำหรับคลิปนี้นะครับ เราพากัน มาไหว้พระหลวงพ่อทวดที่วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
สูตรมาบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนเพิ่งเปิดเมื่อปีใหม่ มันเป็นคิวแต่บางขนมไทยครับร้านวัดอิ่มบุญอิ่มท้องที่ผมย้ำ นักเรียนมีงานทำไอศครีมนั่นนักเรียนครับเด็กปิดเทอมนี่นักเรียนอย่างเงี้ยเขาได้มีงานทำ ร้านวัดก็ว่ากันไปอย่างนี้ทำบุญก็ว่าไปอันนี้ก็เหมือนทำบุญทางอ้อมร้านวัดอนุรักษ์ขนมไทยกล่อง50 บาท
อันดับแรกเราก็มา ทำบุญเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ขึ้นไป ไหว้พระองค์หลวงพ่อทวด องค์ใหญ่กันนะครับ
ผมถึงย้ำมีตั้งแต่องค์ละ20 บาท เหรียญจอบหาดูยากคือพระช่วงนี้เหลือน้อยมี48เราไม่ก็เห็นหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้ครับ
ร้อนมากเลย เมื่อไหว้ องค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่แล้ว เราก็มาปิดทององค์หลวงพ่อทวดองค์เล็กที่ตั้งอยู่ตรงฐานรอบองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ครับ ครั้งเดียวแหละ
น้องดิษ
จากนั้นเราก็อ้อมมาด้านหลังองค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ลงมาด้านล่าง มาให้อาหารปลากัน
ไปหาปลากัน แม่จะกรอกใส่ปาก มันดูดน้ำ โอ้โหเขาเรียกปลาอะไรปลาสวายเหรอ
มันจะโยนใส่หัวมัน
ปลาอะไรอ่ะ เดี๋ยวแม่จะกรอกปากปลา อะไร
ไปโดนหัวมัน
ไม่ใช่
ไม่ที่ดูเลยป้ามองลงมาไกลดูตาลายแล้ว นึกว่าจะเดิน มาคือตุ๊กตา แล้วที่ส้มตำ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินชมบรรยากาศ ภายใต้ร่มเงาต้นไม้ไปเรื่อยๆกันนะครับ ก่อนกลับบ้าน เมื่อเรา สุขใจ ทุกอย่างก็มีสุข สวัสดี